สวัสดีค่ะ พิเศษ เต็นท์อัตโนมัติที่คุณต้องมีสำหรับการผจญภัยและการพักผ่อนที่สะดวกสบายและหรูหรา ไม่ว่าคุณจะเดินทางเป็นครอบครัวหรือคู่รัก เต็นท์อัตโนมัติที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับการเข้าชมธรรมชาติได้อย่างไม่มีข้อจำกัด ประสบการณ์สัมผัสกับธรรมชาติ การออกแบบที่ปรับปรุงของเต็นท์ช่วยให้คุณสามารถรับรู้ความงามของธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด และระบายอากาศอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คุณรู้สึกสดชื่นตลอดเวลา รวดเร็วและง่ายดาย ไม่ต้องสับสนกับการติดตั้งเต็นท์อีกต่อไป ด้วยระบบอัตโนมัติที่ไร้ข้อผิดพลาด คุณสามารถเปิดและปิดเต็นท์ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะเต็นท์กันฝนหรือเต็นท์กันแดดก็ตาม ความทนทานและประสิทธิภาพ เต็นท์ที่ออกแบบด้วยวัสดุที่มีคุณภาพสูง ให้คุณมั่นใจในความทนทานและความยาวนานขององค์การใช้งาน เรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีในการผจญภัย พร้อมที่จะสนุกกับการผจญภัยแบบสมบูรณ์แบบกับเต็นท์อัตโนมัติที่ทันสมัยและสะดวกสบายที่สุดในตลาด ไม่ว่าคุณจะออกไปผจญภัยแบบครอบครัวหรือมีคู่รักติดตัว ไม่มีสิ่งใดที่เต็นท์อัตโนมัติไม่สามารถทำได้ หากสนใจคลิกชมรายละเอียดและตัดสินใจซื้อไว้ใช้สักตัว ขอบคุณค่ะ